ทาดานสวัสดีครับเพื่อนๆครับปอจากวิ่งไหนกันบันไหนดีนะครับ วันนี้มา unbox รองเท้าอีกหนึ่งคู่นะครับที่ได้การสนับสนุนมาจาก Nike นี่ทาง Nike Thailand ส่งคู่นี้มาให้ครับ เป็น Nike Air Zoom จำชื่อไม่ได้ Nike Air Zoom Tempo Next Percent โอเค Nike Air Zoom Tempo Next Percent สีนี้เป็นสี Turquoise สีน้ำทะเล เขียวน้ำทะเลนะครับ ก็มาพรีวิวก่อนแกะกล่องก่อนว่ามันหน้าตาเป็นยังไง มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับคู่นี้นะครับ มาดูที่ Upper ก่อนดีกว่านะฮะ Upper เป็น knit ทั้งหมดนะครับ เป็น knit นะฮะ knit โปร่งมาก ดูสิ โปร่งสุดๆเลย เห็นนิ้วของผมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีห่วงแบบนี้ช่วยให้เราใส่ง่ายขึ้นนะครับ ลิ้นรองเท้ากับ upper ก็ติดเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือที่เพิ่มมาตรงนี้ มีปุ่มบริเวณส้นเท้านะครับ เป็นโฟมนุ่มบุเพิ่มขึ้นมาบริเวณส้นเท้าตรง heel cup นะ ก็น่าจะช่วยลดการเสียดสีได้นะครับ แล้วก็มีการวางเชือก เขาไม่ได้วางเชือกแบบตรงๆนะ วางเชือกแบบเอียง มาทางด้านข้างเท้าด้านนอก เดี๋ยวก็ต้องมาลองดูนะครับว่าพอเราใส่วิ่งแล้วเราจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับ แล้วก็โลโก้วางเป็นตัวใหญ่แบบนี้ Swoosh Design วางตัวใหญ่ภาพมาข้างหน้า ก็มีโลโก้เล็กๆด้านหลังนะครับ รูปทรงดีไซน์ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคนะถัดมาก็เป็นตัว midsole บ้างนะครับ midsole เนี่ยส่วนประกอบของ midsole คู่นี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วน 4 ส่วน 4 ส่วน 4 เรื่อง เรื่องที่ 1 ก็คือเอาไฮไลท์เลยนะ ไฮไลท์คือตัวนี้ นี่ เป็นตัว Air Zoom Pod Air Zoom Pod นะครับ เราจะเห็น รองเท้าวิ่งที่ใช้ Air Zoom Pod เนี่ย จะมี Tempo Next Percent นะครับ แล้วก็จะมี Alphafly Next Percent อีกคู่หนึ่งที่เขาใช้นะครับ ส่วนในวงการอื่นๆ ในรองเท้ากีฬาประเภทอื่นๆ อย่างเช่นรองเท้าบาสเกตบอลเนี่ย ก็จะมีตัว Air Zoom Pod ตัวนี้เหมือนกัน รวมไปถึงรองเท้าพวก training ก็จะมีนะครับ training ก็จะมี Air Zoom Pod ตรงเนี้ย ไว้ช่วยเพิ่มแรงผลักแรงกระแทกแรงส่งแล้วก็แรงผลัก เวลาที่เรา สัมผัสลงพื้นแล้วก็มีการกดลงไปแล้วมันก็จะเพิ่มแรงผลักขึ้นมานะครับก็เขาก็เอามาใช้ ในส่วนในการวิ่งด้วยเพื่อเพิ่มแรงผลักแรงส่งในการวิ่งนะฮะ ถัดมาก็คือ ตัวโฟมที่อยู่บริเวณชิ้นหน้า โฟมชิ้นหน้าตรงนี้นี่มันจะมีรอยตัดตรงนี้พอดีนะ จะเป็น Zoom X นะครับ นุ่มที่สุดเด้งที่สุดของ Nike ในเวลานี้แหละ ตัวท็อปจะเป็น Next Percent Alpha Fly Next Percent ก็ใช้ Zoom X ทั้งหมดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโฟม React นี่ตรงนี้เป็นโฟม React นะครับ React นะอยู่ในบริเวณด้านหลังก็เน้นความทนทานหน่อย เพราะว่าคู่นี้เนี่ย คู่นี้นะครับเป็น Tempo Next Percent จะเป็นคู่ที่ใส่ซ้อม คือคุณใส่คู่นี้วิ่งซ้อม ซ้อมเสร็จปุ๊บพอวันจริงก็ให้ไปลงให้ใช้ Alpha Fly Next Percent นะครับเขาก็จับคู่กันมาแบบนี้แหละนะ Nike เขาจับคู่กันมาแบบนี้เลยนะครับ Tempo Next Percent ใส่ซ้อม แล้วเดี๋ยววันจริงก็ใช้ Alpha Fly Next Percent ไปนะครับ ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ 4 คือตรงนี้ นี่ผมแงะออกมาพยายามส่องเข้าไปแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ มี plate อยู่เป็น plate ไนลอนนะครับ ไม่ใช่ plate ไนลอนสิต้องเขาไม่ได้ระบุเป็น plate อะไรนะ แต่ไม่ใช่ plate คาร์บอนแน่นอน อยู่ระหว่าง pod กับโฟม Zoom X นี่จะมีแผ่น plate สีฟ้าๆนี่อยู่ ก็เดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะครับว่ามันจะ ใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง feeling มันจะเป็นยังไงบ้างในการวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาไปลอง ต้องไปลองก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะว่า Tempo Next Percent คู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ น้ำหนักคู่นี้ 278 กรัมในขนาด 10 US 10 US 278 กรัมครับ ก็ถือว่า หนักเอาเรื่องนะ หนักนิดนึงอะ่ะ รู้สึกได้แหละ เดี๋ยวไปลองใส่ดู เดี๋ยวก็รู้ ไปลองวิ่งดู เดี๋ยวก็รู้นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวฝากไว้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ คนไหนมีคำถามอยากจะถามเกี่ยวกับคู่นี้ เดี๋ยวผมเอาไปทดสอบ ผมจะได้ไปหาคำตอบให้นะครับ ก็ ติดตามรีวิวเต็มๆได้ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ผมปอจากวิ่งไหนการปั่นแอนดี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ